สักครู่นี้เราพูดถึงเรื่องของนักช็อปออนไลน์แล้วได้สินค้าที่ไม่ตรงปกนะคะ
ค่ะ
เพราะว่ามันก็จะมีการกำหนดเงื่อนไขนะคะ ว่าถ้าได้ของมาแล้วเนี่ยเราจะขอเปิดดูก่อนได้ไหมล่ะเรากลัว เพราะว่าฉันสั่งก้อนหินไป1
ค่ะ
โลอ่ะแต่ได้มาแล้วทำไมมันเบาจัง
ไปสั่งมาทำไมก้อนหิน ไม่คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมว่ามันมีคลิปแบบดราม่าเยอะมากๆเวลาที่ไรเดอร์อะค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ
ว่า
พนักงานส่งของ
มีมาตลอดอะ
ขอดูได้ไหม
แล้วคุณป้าคุณย่าคุณยายที่อาจจะแบบไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่หรือก็เป็นห่วงแหละกลัวว่าของจะไม่ตรงปกใช่ไหมขอแกะไอ้หนูอย่าเพิ่งไปขอแกะก่อนไรเดอร์ก็บอกคุณป้าแกะไม่ได้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ใช
คือผม่นะไม่ใช่คนที่ต้องมารับผิดชอบตรงนี้ผมแค่เอาเงินเนี่ยไปส่งให้เขาคุณป้าก็ไม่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 จะขอดูก่อนเป็นเรื่องเป็นราวกันมาตั้งหลายเคสแล้ว
ค่ะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมมันมีแบบหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นมากเลยนะคะทั้งได้ของไม่ตรงปกทั้งส่งมาโดยที่ไม่ได้สั่งทั้งอะไรดีอ่ะเหมือนสั่งก้อนหิน1 กิโลแล้วได้แค่ใบไม้มาคือกล่องมันเบาไงเรารู้แล้วล่ะว่า
ค่ะก็คือไม่ใช่ของที่สั่ง
มันไม่ใช่ของของ
ไม่ใช่ของเราแต่เราก็
ใช่ไหม
เรา
อยากจะรู้ว่ามันคืออะไรที่ส่งมาให้เรามันก็เลยมีปัญหาทีนี้
อืม อืม
ค่ะ
ปัญหาเหล่านี้คุณผู้ชมค่ะทางด้านของสคบเขาบอกว่าเขาไม่ได้เพิกเฉยนะเพราะว่ามันมีคนไปร้องเรียนเยอะมากว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาโดยตลอดนะคะแล้วก็เป็นช่องโหว่ในร้านค้าออนไลน์ด้วยที่มิจฉาชีพเนี่ยนะคะจะสวมรอยหลายรูปแบบเลยอย่างที่บอกว่าบางทีเนี่ยไม่ได้สั่งอะไรมาหรอกแต่ของมันส่งมาให้เราแล้ว
อืม ค่ะ จริง อืม ใช่ มันมาเป็นชื่อพี่หนึ่งแล้วพี่หนึ่งดันไม่อยู่บ้านคุณแม่รับให้แม่ก็เข้าใจว่าลูกสาวสั่ง
อืม ค่ะ แล้วก็ รับให้ก็ไม่รู้ไงไม่ได้แกะออกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข้างในเป็นอะไร
ใช่
จ่ายเงินไปเฉยเลยอย่างเงี้ย
ถูก
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ได้แต่กล่องเปล่ามาเพราะฉะนั้นล่าสุดคุณจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกค่ะออกมาบอกว่าประชาชนเยอะเลยนะคะสะท้อนความเดือดร้อนแบบนี้มาจากการซื้อสินค้าผ่านระบบออนไลน์ต่างๆแอปพลิเคชันช้อปปิ้งต่างๆเนี่ยนะคะก็ร้องกันมาที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าสคบ.แล้วหลายกรณีด้วยนะคะโดยเฉพาะเรื่องของสินค้าไม่ตรงปกติดต่อไม่ได้บางกรณีผู้บริโภคก็ไม่ได้สั่งซื้อสินค้าจนพัสดุเนี่ยไปส่งที่บ้านแล้วก็มีการเรียกเก็บเงินที่ปลายทาง
ต้องค่ะ
ค่ะ ล่าสุดนะคะ ปัญหาเนี่ยทางสคบค่ะ ก็ได้มีมติเห็นชอบร่างประกาศคณะกรรมการว่าด้วยสัญญาเรื่องให้ธุรกิจการให้บริการขนส่งสินค้า โดยเรียกเก็บเงินปลายทางเป็นธุรกิจที่ควบคุมรายการในหลักฐานการรับเงินพศซึ่งก็จะลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาเดือนกรกฎาคมนี้ละค่ะ ซึ่งกฎหมายฉบับใหม่นี้นะคะ ก็จะช่วยแก้ปัญหาให้กับนักช็อปออนไลน์ทั้งหลายค่ะ ใช้โดยการใช้มาตรการส่งดีหรือว่า D Delivery นะคะ ซึ่งผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยให้บริการขนส่งสินค้าต้องระบุรายละเอียดเลยค่ะ เกี่ยวกับผู้ส่งสินค้า ผู้ประกอบธุรกิจ ชื่อนามสกุลผู้รับเงิน หมายเลขติดตามพัสดุให้ชัดเจนนะคะกำหนดให้ผู้ให้บริการขนส่งสินค้า ถือเงินค่าสินค้าเนี่ยเป็นระยะเวลา 5 วันค่ะ ก่อนที่จะนำส่งเงินให้กับผู้ขาย เพื่อให้ผู้บริโภคมีโอกาสค่ะในการแจ้งเหตุที่ขอคืนสินค้า แล้วก็ขอคืนเงินได้ สามารถที่จะเปิดดูสินค้า ก่อนที่จะชำระเงินได้ด้วยนะคะ ถ้าพบว่ามีปัญหาก็สามารถที่จะปฏิเสธเลย ไม่ต้องชำระเงินแล้วก็ไม่รับสินค้าก็ได้ค่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วหรือสมมติถ้าไม่อยู่บ้านอย่างสมมติเมื่อกี้ที่เราสมมติกันว่าพี่หนึ่งไม่
ค่ะ
อืม
อยู่บ้านคุณแม่รับของพอพี่หนึ่งกลับมาบ้านพี่หนึ่งมาเปิดทีหลังอ้าวไม่ใช่ของที่เราสั่ง
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็เท่ากับว่าเราไปเรียกเงินคืนได้
ถูก
อ่า
อยู่ภายใน5 วัน
ต้องค่ะเพราะว่า
ใช่
ขนส่งเขาจะถือเงินไว้5วันหรือกรณีถ้าเกิดว่าเราสั่งซื้อก้อนหินมา1กิโลแล้วได้เบาๆมาเรารู้อยู่แล้วล่ะว่า
อืม ค่ะ เออ ไม่ใช่ของเรา
มันไม่ใช่
มันไม่ใช่ก้อนหินเราเปิดดูปุ๊บก็คือเราไม่จ่ายเงินณตอนนั้นเลยก็ได้เหมือนกัน
อืม เปิดได้
ค่ะ
ไม่ต้องจ่ายเงินก่อน
เลย ค่ะ
แต่คุยกับไรเดอร์ดีๆนะ
ใช่แคปหน้าจอเมื่อสักครู่นี้เอาไว้นะคะแล้วก็ให้ไรเดอร์เขาดูว่าเฮ้ยมันมี่กฎหมายใหม่ออกมาแล้วทำแบบนี้
<laughs> คุยกันดีๆค่ะ ใช อื
ค่ะ
ได้ไม่ผิดแล้วตัวเขาก็ไม่เดือดร้อนด้วยค่ะ
ม อ๋อแต่เขาก็ประสานทำความเข้าใจกับ
ค่ะ
ใช
บริษัทขนส่งแล้วค่ะ
่ อืม